วันนี้จะมาแนะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนให้เพื่อนๆฟังนะครับ Pokemon Trading Card Game โดยทั่วไปจะใช้ชื่อย่อว่า PTCG หรือ Pokemon TCG ส่วนในประเทศญี่ปุ่น โดยทั่วไปจะใช้ชื่อว่า Pokemon Card Game เป็นการ์ดสะสมของแฟรนไชส์โปเกมอน วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคม พ.ศ. 2539 โดยบริษัท Creature ในประเทศญี่ปุ่น ส่วนในประเทศสหรัฐอเมริกา ตีพิมพ์ครั้งแรกโดยบริษัท Wizards of the Coast และจากนั้นทางบริษัท The Pokemon Company International ก็เข้ามาทำการตีพิมพ์และเผยแพร่การ์ดเกมโปเกมอนเมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2546 ส่วนในการ์ดเกมออนไลน์ใช้ชื่อว่า Pokemon Trading Card Game Online ซึ่งกำลังจะปิดตัวและมีเวอร์ชันใหม่ออกมา ส่วนทางตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย Pokemon Trading Card Game ภาษาไทย บริษัท Gen 4 จำกัด True Corporation โดยบริษัท Cineplex จำกัด ผู้บริหารลิขสิทธิ์โปเกมอนในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ได้แต่งตั้งให้บริษัท Gen 4 จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ของ Pokemon Trading Card Game ภาษาไทย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โดยเริ่มในชุดที่ 5 Double Burst ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นไป สิ่งที่นักสะสมการ์ดควรดูเบื้องต้น มีปัจจัยหลายอย่างที่ใช้ในการประเมินราคาการ์ดโปเกมอนในแต่ละใบ ซึ่งบางอย่างจำเพาะเจาะจงมาก จนเราไม่สามารถดูได้ให้ละเอียดภายในครั้งเดียว อย่างไรก็ตามเราจะแนะนำแนวทางเบื้องต้นให้คุณทราบในการตีราคาการ์ดโปเกมอน เช็คสภาพการ์ดภายนอก สภาพการ์ดคือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ใช้ในการตัดสินว่าการ์ดจะมีราคาเท่าไหร่ ถ้าการ์ดของคุณอยู่ในสภาพยับเยิน เปื้อน งอ หรือมีรอยขาด ถึงแม้ว่าการ์ดนั้นอาจจะเป็นการ์ดหายากขนาดไหนก็ตาม แต่ก็มีโอกาสน้อยที่จะมีคนขอซื้อต่อจากคุณ 2. เป็นการ์ดในซีรีส์ไหน การ์ดโปเกมอนไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็ตาม ถ้าเป็นการ์ดที่ผลิตรุ่นแรก หรือเป็นการ์ดเก่า หรือเป็นใบที่ผลิตมาจำนวนจำกัด มักจะมีราคาสูงกว่าการ์ดใบอื่นๆเสมอ ยิ่งถ้าเป็นการ์ดที่มีสภาพดีไม่มีตำหนิ ยิ่งมีราคาแพงมากกว่าการ์ดทั่วไป 3. เช็คระดับความหายาก การ์ดโปเกมอนส่วนใหญ่มักแบ่งระดับความหายากออกเป็นหลายระดับ ได้แก่ Common Uncommon Rare Rare Holo Super Rare Ultra Rare ซึ่งระดับความหายากของการ์ดนี้จะเป็นตัวบอกราคาให้คุณได้ในระดับหนึ่ง วิธีการดูราคาหรือประเมินราคาการ์ดโปเกมอนเบื้องต้น การ์ดโปเกมอนบางใบมีราคาสูงมาก จนทำให้คนที่เปิดเจอการ์ดหายากเหล่านั้น สามารถกลายเป็นเศรษฐีย่อมๆได้เลย หากคุณเคยสงสัยว่าการ์ดโปเกมอนที่คุณมีอยู่ราคาเท่าไหร่ เราจะมาสอนวิธีเช็คราคาการ์ดโปเกมอนสำหรับนักสะสมมือใหม่ ด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ วิธีการเช็คราคาการ์ดโปเกมอนในตลาด 1. เช็คใน eBay ค้นหาจากชื่อและรหัสการ์ด และเปลี่ยนออปชันการค้นหาเป็น Sold เพียงเท่านี้คุณก็จะรู้ราคาการ์ดใบนั้นล่าสุดที่มีการขายออกไปจากใน eBay 2. อีกวิธีง่ายๆ คือการเช็คราคาในกลุ่มซื้อขายการ์ดโปเกมอนใน Facebook 3. เช็คราคาตลาดได้ใน Zen Market หรือในเว็บ TCG Player โดยปัจจุบันราคาการ์ดในตลาดโดยเฉลี่ยจะอยู่ราคาใบละ 1.25 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 45 บาท การ์ดโปเกมอนที่ราคาแพงที่สุด 5 อันดับ อันดับที่ 1 การ์ดปิกาจู Illustrator การ์ดปิกาจู Illustrator ถือเป็นการ์ดที่หายากและมีราคาสูงที่สุดในตอนนี้ การ์ดใบนี้ถูกมอบให้กับผู้ชนะในการประกวดวาดภาพ CoroCoro Comic 1998 ดังนั้นการ์ดใบนี้จึงมีเพียงไม่กี่ใบทั่วโลก โดยแต่ละใบมีมูลค่าอย่างต่ำประมาณ 1,500,000 บาท และยังเคยมีการขายได้แพงที่สุดถึง 7 ล้านบาทอีกด้วย แต่ในปี 2022 ได้มีการซื้อขายการ์ดใบนี้ไปในราคา 25 ล้านบาท อันดับที่ 2 การ์ดโฮโลแกรม ชาริซาร์ด Shadowless เวอร์ชันแรก การ์ด Shadowless นั้นหมายถึงการ์ดที่ตัวละครในภาพไม่มีเงาดำให้เห็น เกิดจากความผิดพลาดในการจัดพิมพ์ในระยะเวลาสั้นๆ ทำให้การ์ดเหล่านี้หายาก โดยเฉพาะการ์ดลิซาดอนโฮโลแกรมเวอร์ชันแรกสามารถทำราคาได้ถึง 1,500,000 บาท และถ้ามันยังอยู่ในสภาพดีราคาก็อาจจะสูงขึ้นอีก อันดับที่ 3 การ์ดโฮโลแกรม Blast Tour Presentation 1998 ไร้ภาพด้านหลัง โดยตอนที่บริษัท TCG Pokemon Company ประเทศญี่ปุ่นกำลังมองหาผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ เพื่อผลิตการ์ดโปเกมอนส่งออกสู่ตลาดโลก พวกเขาได้ติดต่อบริษัทในอเมริกาที่ชื่อว่า Wizards of the Coast การ์ดคาแม็กใบนี้ที่ผลิตขึ้นโดยบริษัทดังกล่าว เพื่อเป็นตัวอย่างนำเสนอแก่ Pokemon Company เพื่อเห็นว่าทางบริษัทสามารถผลิตการ์ดคุณภาพดีได้ สำหรับการ์ดตัวอย่างนำเสนอใบนี้ บริษัทได้จัดพิมพ์การ์ดคาแม็กโฮโลแกรมเป็นภาพหน้าปกเกมภาคโปเกมอนบลูเพียงด้านเดียว ทิ้งให้อีกด้านว่างเปล่า สุดท้ายมันจึงกลายเป็นการ์ดโปเกมอนสุด rare และแปลกยิ่งกว่าใคร ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถทำราคาได้สูงสุดถึง 12 ล้านบาท อันดับที่ 4 การ์ดเทรนเนอร์ Number 1 Number 2 และ Number 3 เป็นการ์ดที่ผู้จัดแข่งมอบให้กับผู้ชนะในการแข่งขัน TCG World Championship ของทุกปี และได้รับการ์ดใบนี้เป็นการการันตีว่าคุณจะได้เข้าร่วมการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพในปีถัดไปแน่ๆ เนื่องจากในแต่ละปีมีการมอบการ์ดแบบนี้เพียงใบเดียวเท่านั้น มันจึงเป็นการ์ดที่หายากและมีราคาสูง อันดับที่ 5 การ์ดแคงกัสคานจากการแข่งขัน Parent and Shine Tournament ในเดือนพฤษภาคมปี 1998 มีการจัดแข่งขัน Parent and Shine Tournament ขึ้นเป็นพิเศษโดยมีการ์ดพิเศษมอบให้เป็นรางวัลแก่ผู้ที่เข้าแข่งขันที่เก่งกาจที่สุดด้วย เนื่องจากการ์ดกาลูล่าใบนี้มอบให้แค่ในงานแข่งขันเท่านั้น นักสะสมทั้งหลายจึงได้เอาจริงเอาจังและยอมจ่ายเพื่อการ์ดใบนี้ไปในราคา 350,000 บาทเลยทีเดียว การ์ดจริงหรือการ์ดปลอมแยกยังไง แยกให้ได้จะได้ไม่โดนหลอก การ์ดที่เพื่อนๆเล่นอยู่ทุกวันนี้อาจจะเป็นของปลอมก็ได้ รีบมาเช็คด่วน ทำไมการ์ดปลอมถึงต้องระวัง 1. การ์ดปลอมไม่สามารถใช้ในการแข่งขันได้ หากตรวจพบเมื่อไหร่จะถูกตัดสินเลยทันที 2. การ์ดปลอมไม่สามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายหรือสร้างมูลค่าได้ด้วยการ trading วิธีการดูโปเกมอนการ์ดเบื้องต้น 2 ขั้นตอนง่ายๆ 1. ดูที่สันหรือขอบการ์ด จะมีชั้นคาร์บอนสีเข้มอยู่ตรงกลาง ในบางรุ่น First Edition จะมองยากนิดนึง แต่ถ้าของแท้ยังไงก็ต้องมี 2. พวงองุ่นกลางการ์ดด้านหลัง ถ้าเจอพวงองุ่นใหญ่ๆ เห็นชัดๆ ให้รู้ได้เลยว่าการ์ดใบนั้นเป็นของปลอม เพราะของแท้จะมีเม็ดสีแดงเล็กๆ กระจายห่างกัน ต้องใช้กล้องมือถือบางรุ่นที่สามารถซูมเพื่อดูจุดนี้ได้ ของแท้จะเห็นจุดเล็กๆ สีแดงเรียงกันเหมือนพวงองุ่น ถ้าจุดใหญ่เห็นชัดเจน ให้ระวังไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นของปลอม และยิ่งต้องระวังไว้เลย เพราะว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาการ์ดปลอมทำค่อนข้างเหมือนการ์ดแท้ วิธีแยกแยะโปเกมอนการ์ดว่าเป็นของแท้หรือของปลอมจากฝั่งญี่ปุ่น สามารถดูได้คร่าวๆ 2 จุด ที่เห็นได้ง่าย แต่ต้องใช้แว่นขยายหรือกล้องโทรศัพท์ที่สามารถถ่าย macro ได้ และให้ดูที่ด้านหลังของการ์ด วงกลมกลางโปเกบอล ของแท้จะไม่มีจุดสีชมพูมาแซมตรงกลางกลุ่ม ของปลอมจะเห็นจุดสีชมพูกระจายอยู่ สัญลักษณ์สายต่อสู้ มุมขวาล่างตรงรูปสายต่อสู้จะมีแสงสะท้อนสีขาว ของแท้จะขาวโล่งๆ ไม่มีสีอื่นมาปน ส่วนของปลอมจะมีเม็ดสีเล็กๆ กระจายอยู่ โปเกมอนการ์ดเป็นเกมแบบไหน โปเกมอนการ์ด Trading Card Game เป็นเกมที่จะให้สู้กันระหว่างผู้เล่น 2 คน โดยมีธีมจากโลกของซอฟต์แวร์เกมซีรีส์ Pocket Monster หรือโปเกมอน กฎการเล่นคร่าวๆของโปเกมอนก็คือใช้โปเกมอนฝั่งเราโจมตีให้ค่า HP ของฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์หรือทำให้หมดสภาพ และหยิบการ์ดรางวัลได้หมดก่อนก็จะชนะ สิ่งที่จะกำหนดการแพ้ชนะคือ deck กับกลยุทธ์ในการต่อสู้โปเกมอนการ์ดเกมใช้การ์ด 60 ใบ ที่เรียกว่า deck ทำการ battle กันสะสมการ์ดโปเกมอนที่ถูกใจแล้วเอามาจัด deck deck ที่สามารถนำมาเล่นได้เลยคือ Starter Deck Starter Deck จะมีการ์ดทั้งหมด 60 ใบพร้อมเล่นได้เลย กฎในการจัดสำรับการ์ดหรือ deck สำรับการ์ดประกอบไปด้วยการ์ด 60 ใบ ผู้เล่นสามารถประกอบสำรับการ์ดได้ตามใจชอบ โดยมีกฎดังนี้ 1. สำรับการ์ดจะต้องมีการ์ด 60 ใบ 2. การ์ดชื่อเดียวกันใส่ในสำรับได้ไม่เกิน 4 ใบ 3. การ์ดพลังงานพื้นฐานสามารถใส่กี่ใบก็ได้ 4. ต้องใส่การ์ดโปเกมอนพื้นฐานมากกว่า 1 ใบขึ้นไป 5. วางการ์ดรางวัล 6 ใบแล้วเริ่มเกมได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามผลงานต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ